ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็ ยามเช้าเนาะ เมื่อคืนนี้ลูกๆหลานๆก็ มากางเต็นท์นอน สี่คนครับ อัดในเต็นท์เดียวเลย บรรยากาศเช้าๆ เห็นเด็กน้อยว่าบรรยากาศดีว่าซั่น ที่นอนจากมื้อนั้นแล้วล่ะ ก็เลยบ่กล้านอนเลยนอนสองคน มื้อนี้นอนสี่คนครบเลย นี่ครับนี่ก็เลยเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ ยามเช้าๆ บรรยากาศดีครับ เย็นดีอากาศกำลังพอดีหนาวๆน้อยๆ ไปทางพี่ก็เป็นทุ่งนาครับทุ่งนาเป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆเนาะ บรรยากาศเช้าๆยามเช้าก็ ก็ดีกว่าในเมืองเนาะในเมืองก็ทั้งควันรถควันหยังก็หลายอยู่บ้านนอกก็ ถือว่าได้สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ ทุกมื้อนี้บ้านเราก็มาออกมาอยู่กับ ออกมาอยู่กับ กับบ้านมาอยู่กับไร่กับนากับหยังก็โอ้หลายครับทุกมื้อนี้ เที่ยดิ้นรนไปก็ เคยได้นั่งกินนำหมู่เนาะ ดิ้นรนไปก็ ใช้อยู่ใช้กินเบิด กลับบ้านยามค่ำเฮ็ดงานโรงงานกลับบ้านยามค่ำมาก็ ก็มานอนยามเช้าตื่นก็เอ้าไปเฮ็ดงานอีกละ แต่มันก็แล้วแต่เนาะบางคนก็มักไผมักมัน บางคนก็มักชีวิต แสงสีเสียงโก้หรูในเมืองบางคนก็มักธรรมชาติ แต่ผมก็คือสิ เออตัวน้อยตื่นแล้วครับตัวน้อยตื่นแล้ว ลาไปไส พี่ลินนี่ตัวเต้นน่ะไปหาเขา ไปเต้นน่ะไปเหี่ยวกันไป เหี่ยวห้องน้ำก่อนไป เดี๋ยวเว้ยนู่นในเต้นนั่นน่ะพี่อูก็นอนได้มื้อนี้ ครับยามเช้าได้นั่งกินกาแฟกาแฟก็ บรรยากาศดีเดะ อากาศเย็นดี ลูกก็ แต่ก่อนอยู่บ้านแม่เฒ่าเนาะ นี่ก็พามาอยู่นี่แหน่ ไปพู้นแหน่ เที่ยเขาก็มักยายเนาะ เลี้ยงเขามาเขาก็อยากไปนอนนำ ก็เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไป อยู่นี่ก็มีแม่กับพ่อผมครับได้นอนประจำ บรรยากาศดีครับ เลี้ยวไปหาพี่อูไป อยู่ไหนล่ะไป ล่ะ เดี๋ยวเอ้ย ไปหาพี่อูอยู่ในเต็นท์ไป นี่ก็เฮาก็ได้เฮ็ดเนาะ น้ำพักน้ำแรงเขามา สร้างมาก็โอเค <coughs> ครับบรรยากาศยามเช้า โอ้ งามครับ อยู่หลักล้านนั่นเขาว่าเนาะ เช้าๆเนาะ กินอยู่ทั้งชานบุงชานบ้าน พวกนี้ก็เป็น หลาวพวกนี้ก็เป็นไม้สัก ไม้สักคือว่าบ่ต่ำกว่า มันปลูกอยู่โคกเนาะ ประมาณสาม ยี่สิบกว่าปี สามสิบปีครับ แกนหล่อน แข็ง ครับ โอ้ บรรยากาศสุด มื้อใดได้มาบ้านมานั่งจั่งซี้ก็ โอ้ ได้อรรถรสเนาะ บรรยากาศดี ครับผม มื้อนี้ก็ ส่ำนี้เด้อครับเด้อ บรรยากาศยามเช้า ดีครับผม